วันนี้ห้องเรียนชีวิตขอเสนอเรื่องอาวุธปืน ที่สภาทนายความ ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการ ซื้อปืนเป็นปืนสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาดูว่า แมกกาซีนที่ ให้มาสามารถบรรจุ ได้กี่นัดครับ เริ่มเลยนะครับ นัดที่หนึ่ง นัดที่สอง นัดที่สาม นัดที่สี่ นัดที่ห้า นัดที่หก นัดที่เจ็ด นัดที่แปด นัดที่เก้า นัดที่สิบ อาวุธปืนมีความอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ของทุกคน ต้องดูแลรักษา หรือมี สติสัมปชัญญะในการใช้ เพื่อป้องกันรักษาชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่า จะทำอะไรก็ได้